มื้อนี้ฮ้อนหลายแม่เอ้ยฮ้อนอุกอังเอายังว่าข่อยอยากแก้ส่งแก้เสียย่างลงทงลงทา ไปย่างเจ้าอยู่ขอนไม้อยู่เทิงผูเทิงผา อ่าหมอลำเดินทางมาแล้วผู้แย่ไข่มดแดงอยู่กับฟ้าวเมื่อบ้านเด้อผู้ไปเก็บผักหวานอยู่ ทงอยู่ทากับฟ้าวลงมาหมอลำมาแล้ว บุญบ่หลายสายบ่ยาวเพิ่นว่าสิบ่ได้เห็นหน้ากันลางคนว่าโอ้ยมื้อนี้น่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะสิไปเบิ่งใจเกินร้อยเอาไปเอามายากนำพ่อเฒ่ายากนำผู้บ่าวกับปานนั้นก็บ่ได้มาเบิ่งเด้บัดนี้นี่ล่ะเพิ่นว่าถ้ามีโอกาสก็มาครับมาม่วนมาซื่น ตายไปจักสิได้ม่วนได้ซื่นบ่ก็บ่บ่มีผู้ใดฮู้เนาะอันผู้ตายไปก่อนหน้านี้ก็เพิ่นก็บ่กลับมาบอกเฮาเด้ นะครับฉะนั้นนะครับม่วนแม่เอ้ยม่วนผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ในห้องแอร์เย็นๆก็สู้เด้อให้หมันเงินหมันคำ คันบ่ใช้ก็บ่ได้หาเนาะเงินก็ได้แม่หายากยากเงินซุมื้อนี่กว่าสิได้แต่ละบาทเหี่ยหำบ่ออกก็บ่ได้เงินเพิ่น นี่ล่ะการอยู่แบบหมอลองหมอลำ กาฟิวกามาน้องเมงโกกามาน้องน้ำมนต์กามาน้องแพรว่ากามาเบานนท์กามา หัวหน้าบอยกามาซอแอนกามามาเบิดสุคนแม่แม่ ไลฟ์สดให้แม่เบิ่งนำแหน่มื้อแลงมันไกล อันแม่ไปบ่ได้แม่ทองคำเพิ่นว่า แม่อันอันไล่นั่นบ่รู้เด้อว่าสัญญาณมันสิสิสะดุดบ่เนาะเดี๋ยวมื้อแลงบ่นุ่นเบิ่งก่อนถ้าสัญญาณสะดุดก็ไม่ได้เบิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าบอสกับซ้อมาคู่กันนี่แฟนคลับหลาย หนึ่งคนหนึ่งหมื่นเครื่องสำหรับโทรศัพท์ ห้าพันคนคือห้าพันเครื่องเพิ่นหัวหน้าบอยออกมานี่เพิ่นโจกโทรศัพท์ออกมานี่ระบบล่มหมดเลยนะครับฉะนั้นมื้อแลงก็ท่าจอบเบิ่งเด้อแม่ บ่นั้นบ่รับปาก เนี่ยเอามาตุ่มมาโฮมลูกหลานหลายๆฮ้อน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  จักสิลำก่อนใดให้มันเซาฮ้อนจักสิก่อนสิ่งก่อนเตยก่อนม่วนก่อนอิหยังก็บ่รู้ แชร์แล้ว บรรยากาศมื้อนี้
โอ้ยเงียบหูดีก็รอ
สนามกว้างแม่มื้อนี้สนามกว้างรองรับได้ประมาณหนึ่งหมื่นคน หนึ่งหมื่นคนนี่สังกะสีม่างได้แม่ประมาณห้าพันหกพันคน มื้อแลงคนสิหลายนะครับฉะนั้นเตรียมพร้อมจีเขาจีมาแม่มื้อแลงขวาในบักกะโบกมานะครับมาเบิ่งหมอลำกับลูกหลานนะครับบัดนี้จักมื้อใดแล้วสิได้มายามทั้งปทุมรัฐคิวงานร้อยเอ็ด
มาส่งหนู
คิวงานร้อยเอ็ดบ่บ่ล้นเบิงแล้วนะครับไม่ไม่น่าจะมีน่าจะเบิดแล้วร้อยเอ็ดเดือนนี้เนาะบ่าวนนท์อุบลฮ้อนหลายแม่นครับยางรถแตกเพิ่นซ่อมแล้วแม่กำลังเดินนะมีบ่ไกลจากหน้างานประมาณห้าหกโลครับสิฮอดหน้างานแล้วรถยางแตกอากาศมันฮ้อนนะแม่แล้วถนนมันก็ฮ้อนบัดนี้มันก็แล่นเนาะอย่าว่าแต่คนฮ้อนรถก็ฮ้อนคือกันนะครับเอามือแลงมามือแลงแม่มือแลงมาหาลูกหาหลานมากินข้าวนำกันพอทั้งเจ้าภาพโทรไปหาพอบอสิบกระสอบ
อ๋ออันนี้ของหมอลำห้าสอบให้เขา
ไม่ไม่
หมอลำ
สิบกระสอบเฉพาะครัวหมอลำนี่สิบกระสอบ
เอาบทหรือหลอดพี่
เอาบทล้วนๆเอาถังด้วยสองใบเพราะผมโทรหาทางเจ้าภาพแล้วเจ้าภาพประสานไหมใช่ถังใส่น้ำแข็ง
มันนี่แหละเจ้าภาพ
จ้าเอาสิบสอบจ้า